สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมขอเชิญทุกท่านรับฟังสปอย เรื่องราวของเรานักรบทั้งเจ็ดผู้เป็นตำนาน ใน เจ็ดประจันบาน สองห้าสี่ห้า คำเตือนคลิปนี้มีสปอย ใครที่ชอบฟังสปอยอยู่แล้ว ก็อย่ารีบปิดคลิปนี้ไปไหนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในช่วงสงครามแห่งประวัติศาสตร์ ที่เรียกกันว่าสงครามเวียดนามครับ โดยคู่เอกของสงครามครั้งนี้ก็จะเป็นทางอเมริการบกับเวียดนาม เพื่อแย่งชิงพื้นที่อินโดจีน แต่จะบอกว่าเวียดนามมันก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะเวียดนามนั้นก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอีก นั่นก็คือเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ ซึ่งกองกำลังที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ของอเมริกาก็คือกลุ่มเวียดกง ที่เป็นกองกำลังชาวบ้าน หรือกองโจรของเวียดนามเหนือนั่นเองครับ สองฝั่งก็สู้รบกันอยู่นาน แต่ทหารอเมริกาก็ล้มกลุ่มเวียดกงไม่ได้สักที เนื่องจากพวกเขาเสียเปรียบเรื่องภูมิประเทศ เพราะทางเวียดกงนั้นชำนาญพื้นที่รบมากกว่า ยังว่าแหละก็รบในบ้านเขาอะเนาะทำให้อเมริกาเริ่มหาสมัครพรรคพวกมาช่วยรบ ประเทศหลักๆก็จะมีเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และก็ไทยเรานี่แหละ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประเทศไทยมีทหารอเมริกามาตั้งถิ่นอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งไทยที่เป็นพันธมิตรที่ดีของอเมริกา ก็ส่งกองพลทหารอาสาสมัครไปลาดตระเวนในเขตของพวกเวียดกง โดยผู้นำในการลาดตระเวนครั้งนี้ก็คือ ทหารมากประสบการณ์อย่างผู้กององอาจพร้อมกับลูกทีมอีกเจ็ดคนของเขา มาเริ่มที่คนแรก จ่าดับจำเปาะ หรือสมญาจ่าดับกางเกงแดง ทหารผู้เชี่ยวชาญด้านการรบ หนุ่มใหญ่รักพวกพ้องจอมใจร้อน แต่เรื่องยิงปืนนี่ขอให้บอก เพราะแกยิงแม่นสุดๆ โดยสิ่งที่สร้างความมั่นใจในการรบแต่ละครั้ง ก็คือกางเกงแดงตัวโปรดของแกนี่เองครับ คนต่อไปคือไอ้หมัดเชิงมวย สมาชิกที่เก่งกาจแม่ไม้มวยไทยที่สุดในกลุ่ม มีนิสัยขี้เก๊กนักเลงโต ชอบคาบซิก้าไว้ในปาก มาต่อกันที่ตังกวยแซ่หลี หนุ่มจีนจอมแหกคอก เนื่องจากเขาไม่ชอบวัฒนธรรมจีนของตัวเอง แต่รักความเป็นอเมริกันมากกว่า ถึงขนาดไว้จรตามฝรั่งอะบอกเลย คนต่อมาคืออัคคีเมฆขยัน ไอ้หนุ่มกะล่อนจอมเจ้าเล่ห์เก่งที่สุดก็คือการวางแผนและเล่นพนัน สมาชิกคนถัดไปคือด้านมหิทธา ชายผู้โหยหารักแท้ จนเขาได้มาขอพรจากศาลเจ้าพ่อแถวบ้าน ทำให้เขาได้เมียเป็นของตัวเองสักที ลุยกันต่อกับไอ้ก้าตะลุมพุก ชายที่หมัดหนักที่สุดในหน่วย หนักแค่ไหนน่ะเหรอ ก็หนักถึงขนาดตีโป่งรถด้วยมือเปล่าเขาก็ทำมาแล้ว และคนสุดท้าย จุกเบี้ยวสกุล คนใจซื่ออารมณ์ดี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการใช้ระเบิดทุกชนิด ทั้งหมดมุ่งหน้าไปตามพิกัดแผนที่ของผู้กององอาจ แต่แกก็เสียนิสัย ชอบพับแผนที่ไว้ในกระเป๋า ลูกน้องเตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่ฟัง แผนที่มาถึงขาดบ่อย จนทั้งทีมหลงทาง แถมผู้กองแกยังพลาดไปเหยียบกับระเบิดเข้าอย่างจัง ตัวใครตัวมันสิครับงานนี้ ผู้กองแกก็ไม่รู้จะทำยังไง นอกจากขอร้องอ้อนวอนให้ลูกทีมช่วยช่วยช่วยกูด้วยช่วยกูเถอะครับกรรมกรยังดีนะที่แกรอดมาได้ด้วยแผนของจ่าดับนั่นก็คือการนำเชือกมามัดที่เอวของผู้กองและให้ทุกคนช่วยกันดึงเขามีแต่นับหนึ่ง สอง สามดึงกลุ่มนี้นับหนึ่งดึงเลยเหมือนทุกอย่างจะโอเคแต่ก็ไม่ครับพอผู้กองแกก็ยังพาหลงจนเกือบสะดุดสายระเบิดขนาดไอ้หมัดเตือนแล้วเตือนอีกผู้กองก็ไม่ฟังยังหน้ามึนเดินตรงไปสะดุดสายเข้าเต็มๆแต่ก็ไม่รู้แกใส่พระอะไรระเบิดจังๆตรงหน้าผู้กองแกยังรอดมาได้แถมหน่วยของผู้กององอาจก็เจองานใหญ่อีกครับเพราะพวกเขาดันพลาดท่าถูกกลุ่มทหารรับจ้างของเสือเอ๋อเล่นงานเรียกได้ว่าถูกจับกันหมดทุกคนยกเว้นจ่าดับคนเดียวที่รอดมาได้แต่คนอย่างเขาไม่มีทางทิ้งเพื่อนและเอาตัวรอดไปคนเดียวแน่นอนจ่าดับสวมกางเกงแดงคู่ใจบุกเดี่ยวไปช่วยทุกคนออกมาได้สำเร็จโดยการใช้ปืนเพียงสองกระบอกเท่านั้นเล่นสรังของเสือเอ๋อถึงกับวอดวายเลยทีเดียวงานนี้ทุกคนสะบักสะบอมกันทั่วหน้าแต่พอผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันจ่าดับก็พาทุกคนมากรีดเลือดสาบานตนว่าพวกเขาทั้งหมดจะขอเป็นพี่น้องคอยดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปแต่พอทุกคนเห็นจ่าดับกรีดแขนตัวเองก็หวาดเสียวแบบนี้ใครมันจะกล้ากรีดล่ะครับทางจุกจึงเสนอวิธีใหม่ว่าการสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะมันมีอีกวิธีหนึ่งมีใครมีดอกไม้ไหมล่ะอ้าวสรุปกลายเป็นว่าทุกคนขอใช้ดอกไม้ไหว้สาบานแทนครับแบบนี้ปลอดภัยกว่าตั้งเยอะจ่าดับนี่ปวดหัวเลยแล้วแขนกูล่ะแต่ถึงอย่างนั้นการสาบานก็จบลงด้วยดีและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของกลุ่มนักรบในตำนานที่มีชื่อว่าเจ็ดประจันบานนั่นเองครับหลังจากนั้นไม่กี่เดือนภารกิจลาดตระเวนของพวกเขาก็จบลงกลุ่มเจ็ดประจันบานต่างแยกย้ายกลับภูมิลำเนาไปใช้ชีวิตของตัวเองแต่สงครามระหว่างอเมริกากับเวียดกงนั้นก็ยังไม่จบทั้งสองฝ่ายยังรบกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนทางอเมริกาเห็นท่าไม่ดีพวกเขาจึงตัดสินใจจะใช้แผนโจมตีเวียดกงด้วยแก๊สพิษ บี หกสิบเก้า เพื่อทำลายทรัพยากรเวียดกงให้สิ้นซากอเมริกาจึงขนส่งถังแก๊ส บี หกสิบเก้า ใส่รถบรรทุกมาเก็บไว้ที่ไทยเพื่อเตรียมโจมตีเวียดกงตามแผนแต่พวกคนไทยแถวนั้นก็ดันเข้าใจผิดมโนกันไปต่างๆนานาว่าพวกทหารอเมริกาขนทองคำใส่รถบรรทุกมาชาวบ้านก็พากันซุบซิบนินทาจนเรื่องทองคำมโนที่ว่ามันดันไปเข้าหูเฮียถนอมเจ้าพ่อมากอิทธิพลผู้เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนิวแลนด์พอแกรู้ว่าทหารอเมริกาขนทองคำจำนวนมากมาซ่อนไว้เฮียถนอมเลยไปเซ้าซี้ถามข้อมูลจากไมกี้หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เป็นทหารอเมริกาพอไมกี้ฟังเรื่องทองคำจบก็บอกว่าเหลวไหล ไม่มีหรอกสมบัติอะไรนั่นน่ะแต่เฮียถนอมก็ไม่เชื่อจนไมกี้รำคาญบอกว่าไม่มีก็ไม่มีสิแล้วก็ห้ามไปค้นหาสมบัติบ้าบอด้วยไม่งั้นไอจะไม่เอาน้ำมันมาขายให้ยูอีกแต่ถึงจะโดนดุเฮียถนอมก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีแถมแกยังมโนต่อว่าพวกทหารอเมริกาจะต้องนำทองคำไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ๆจากนั้นภาพก็ตัดมาทางจ่าดับจำปอกของเราที่ตอนนี้เขาได้เดินทางกลับบ้านมาหาลูกสาวสุดที่รักที่ชื่อว่าแสงดาวแต่ดูเหมือนแสงดาวจะไม่ค่อยรักจ่าดับสักเท่าไหร่ครับพอเจอหน้ากันสองพ่อลูกก็มีปากเสียงกันทันทีเพราะตอนนี้แสงดาวได้ไปเข้ากลุ่มชุมนุมประท้วงขับไล่ไอ้การของพี่ระดมหนุ่มฮิปปี้หัวอินดี้ที่คิดว่าประเทศไทยไม่จำเป็นต้องสนับสนุนพวกอเมริกาแน่นอนว่าคนเป็นพ่ออย่างจ่าดับก็ต้องห่วงลูกเป็นธรรมดาแกจึงสั่งให้แสงดาวออกจากกลุ่มประท้วงซะมันอันตรายแต่เธอก็ไม่ยอมแถมยังให้เหตุผลว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาจ่าดับไม่เคยสนใจเธอเลยเอาแต่ไปรบทำตัวบ้าสงครามทิ้งให้ลูกใช้ชีวิตคนเดียวนี่มันพ่อภาษาอะไรไหนๆก็ทะเลาะกันแล้วแสงดาวจึงบอกจ่าว่าเธอจะย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านนิวแลนด์เพราะเธอไม่อยากอยู่กับพ่ออย่างจ่าดับนั่นทำให้จ่าเถียงลูกไม่ออกครับแกเลยเอาความหัวร้อนทั้งหมดไปลงที่พวกเพื่อนๆของลูกแทน
พวกมึงแหละไป
จ่าดับผ่านไปงั้นเรามาดูชีวิตของเจ้าอัคคีหลังออกจากกองทัพกันบ้างเรียกได้ว่าสันดานนักพนันในตัวของเขามันแรงจริงๆพอออกจากกองทัพอัคคีก็มาเล่นพนันในบาร์ของเฮียถนอมแถมยังวัดใจท้าพนันกับเฮียไปว่าถ้าเขาชนะบาร์ของเฮียจะต้องตกเป็นของเขาซึ่งอัคคีก็ได้บาร์นี้มาครอบครองจริงๆด้วยการโกงแบบเนียนๆนะครับเล่นซะเฮียถนอมหัวร้อนมากๆที่เจ้าพ่ออย่างเขาต้องมาแพ้พนันไอ้หนุ่มจอมกะล่อนที่ไหนก็ไม่รู้และที่ช้ำใจยิ่งกว่าก็คือตอนนี้อาหมวยลูกสาวคนสวยของเฮียดันมาตกหลุมรักอัคคีเข้าอย่างจังรักแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยด้วยแต่ทางอัคคีกลับปฏิเสธรักจากอาหมวยตลอดเนื่องจากเขาไม่อยากเป็นลูกเขยเฮียถนอมนั่นเองครับจากนั้นชีวิตของอัคคีก็สุขสบายเรื่อยมาวันๆไม่ทำอะไรนอกจากเล่นพนันแต่ส่วนใหญ่จะโกงน่ะโกงแม้กระทั่งเด็กมีวันหนึ่งอัคคีเกือบซวยเพราะพลาดโดนคนในบ่อนจับได้ว่าโกงดีนะที่เขารอดดงตีนมาได้จนในคืนนั้นเฮียถนอมก็ขนพวกมาทวงบาร์ของแกคืนแต่มีหรือที่อัคคีจะให้ทางอัคคีจึงท้าพนันเฮียถนอมอีกครั้งด้วยการพนันมวยถ้าอัคคีแพ้เฮียจะให้ทำอะไรเขาก็ยอมซึ่งเฮียถนอมก็ตอบตกลงโดยที่แกไม่รู้เลยว่านี่มันเป็นแผนที่อัคคีเตรียมไว้โดยอัคคีได้ติดต่อไปหาไอ้หมัดเชิงมวยสหายเก่าให้มาช่วยล้มมวยครับทำให้พอถึงเวลาขึ้นชกไอ้หมัดก็ไม่ยอมออกอาวุธสักทีเอาแต่ยักก้นลองเชิงไปมาจนหมดยกเล่นสักกรรมการถึงกับรำคาญว่าถ้ามึงสองตัวเอาแต่เต้นหรือกอดกูไล่ออกจากเวทีแน่ สถานการณ์กดดันขนาดนี้ไอ้หมัดเลยเผลอออกแรงใส่เข่ามากไปหน่อยทำให้สุดท้ายแผนล้มมวยก็ต้องพังไม่เป็นท่าแถมอัคคีกับหมัดก็โดนลุมกระทืบอีกแต่ก็เหมือนดวงทั้งคู่ยังดีอยู่พอเฮียถนอมดันหันไปเห็นรูปของอัคคีตอนเป็นทหารเข้าเฮียถนอมเลยยื่นข้อเสนอให้อัคคีไปขโมยทองคำของพวกไอ้กันมาทางงานสำเร็จเฮียจะยอมไว้ชีวิตแถมจะแบ่งทองคำให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาถึงขนาดนี้ยังไงอัคคีก็ต้องรับงานแต่งานใหญ่แบบนี้สองคนคงไม่ไหวไอ้หมัดเลยเดินทางไปรวบรวมคนในทีมเจ็ดประจันบานอีกครั้งซึ่งไอ้หมัดก็แวะไปหาจ่าดับเป็นคนแรกเพราะถ้าจ่าดับตกลงรับงานคนอื่นในทีมก็ต้องรับงานด้วยแน่นอนเนื่องจากทุกคนนั้นรักและเคารพจ่าดับที่สุดพอจ่าได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแกก็ไม่ค่อยอยากรับงานเท่าไหร่แต่พอไอ้หมัดบอกว่าเฮียถนอมอยู่ในนิวแลนด์จ่าดับก็ตกลงรับงานทันทีเพราะแกอยากไปเจอลูกส่วนคนต่อมาอย่างเจ้าดันก็เอ่ยปากรับงานอย่างไม่ลังเลเนื่องจากเขาเพิ่งอกหักช้ำรักมาหมาดๆเพราะเพทายเมียสุดที่รักดันนอกใจไปมีผัวใหม่เจ้าดันที่เจ็บหนักจากพิษรักจึงมาระเบิดศาลเจ้าพ่อที่ตนศรัทธาทิ้งเนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมาดันขอพรอะไรเจ้าพ่อก็ไม่เคยให้เขาเลยโดยเฉพาะเรื่องความรักทำไมเจ้าพ่อไม่เห็นใจกันบ้างที่คนอื่นมาขอหวยล่ะให้เขาถูกกันจังงั้นอย่าอยู่เลยเป็นผงไปเถิดเจ้าพ่อสมาชิกคนถัดไปก็คือตังกวยรายนี้ตกลงรับงานเหมือนกันครับเพราะเขาเบื่อที่ต้องมาทนเล่นงิ้วให้กับครอบครัวทั้งๆที่เขาเนี่ยรักความเป็นอเมริกันหมดใจถึงได้เปลี่ยนชื่อจากตังกวยเป็นปรเมศนั่นจึงทำให้ตังกวยถึงขั้นแตกหักกับเตี่ยจนโดนไล่ออกจากบ้านและคนต่อมาได้แก่เจ้ากล้าหลังจากทนทำงานเป็นลูกจ้างในอู่ของพี่ปัญญาอยู่นานพอได้รับการติดต่อจากหมัดกล้าก็ตัดสินใจรับงานปล้นทองคำทันทีแถมก่อนไปกล้ายังขโมยรถและเมียของพี่ปัญญาไปฟันจนท้องอีกโอ้โหร้ายจริงๆส่วนคนสุดท้ายเหมือนอย่างเคยนั่นก็คือนายจุกที่กำลังจะเข้าบรรพชาบทให้แม่แต่ก็เหมือนมีมารผจญพอโกนหัวเสร็จจุกก็ต้องเลื่อนงานบวชเพื่อมาช่วยเจ้าหมัดทำงานซะก่อนนี่เลยพวกมารผจญทำให้ในที่สุดทีมเจ็ดประจันบานก็รวมตัวครบสักทีแต่ระหว่างการเจรจาพอทุกคนได้ฟังข้อเสนอของเฮียถนอมว่าส่วนแบ่งมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จุกก็ถึงกับของขึ้นเลยทำเนียนเตรียมปาระเบิดส่วนแบ่งแค่นี้โคตรเสียเวลาเลยงั้นตายกันหมดนี่แหละเล่นซะเฮียเยี่ยวแทบราดแกจึงยอมเพิ่มส่วนแบ่งให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยหลังคุยงานจบทีมเจ็ดประจันบานก็มานั่งดื่มล้ำลึกความหลังอยู่ที่บาร์ของอัคคีก็ถือว่านานใช่เล่นที่ทุกคนไม่ได้มาอยู่พร้อมหน้างั้นวันนี้ก็ปาร์ตี้ให้สุดเหวี่ยงไปเลยแต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกอาหมวยก็แวะมาหาอัคคีเหมือนเช่นเคยแน่นอนว่ารอบนี้อัคคีก็ยังรำคาญเธอไม่เปลี่ยนเขาจึงสั่งให้อาหมวยกลับบ้านและตอนนั้นเองไมกี้กับเพื่อนกลุ่มทหารที่กำลังนั่งดื่มอยู่ในบาร์ก็สังเกตไปเห็นอาหมวยเข้าซึ่งไมกี้เองก็แอบชอบอาหมวยอยู่พอเขาเห็นอัคคีทำท่าทางไม่สุภาพใส่อาหมวยเขาก็ไม่พอใจ ไมกี้จึงตรงเข้าไปหาเรื่องอัคคีตอนแรกอัคคีก็อุตส่าห์จะไม่ลงมือแล้วครับแต่อาหมวยดันยุว่าถ้าพี่ชนะพวกมันได้ฉันจะไม่โผล่มาให้พี่เห็นอีกเลยทำให้ศึกระหว่างเจ็ดประจันบานปะทะกลุ่มทหารอเมริกาเริ่มขึ้นทันทีบอกเลยว่างานนี้ร้านพังไม่ใช่ปัญหาซัดกันได้เต็มที่ขนาดตำรวจที่ชื่อจ่าแสงมาห้ามพวกเขาก็ไม่ยอมหยุดทำให้จ่าแสงโดนลูกหลงเผลอกลืนนกหวีดลงคอสุดท้ายศึกในคืนนั้นก็เป็นทีมเจ็ดประจันบานที่ถล่มกลุ่มของไมกี้จนยับโดยคนที่ปิดฉากก็คือเจ้ากาที่กระโดดซัดหน้าพวกมันจนหน้าเบี้ยวเลยมันตายไหมวะน่ะซึ่งทุกคนในทีมก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยมากๆที่ได้ยกพวกถล่มคู่อริแบบมันๆจ่าดับเองก็คิดถึงสมัยก่อนตอนที่กรีดแขนสาบานกันใหม่ๆทางจุกจึงแซวว่าจ่าจำได้ไหมว่าการสาบานเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันมีหลายวิธีเล่นซะทุกคนนี่ฮาแตกมีจ่าคนเดียวที่กรีดแขนส่วนอัคคีก็เดินไปทวงสัญญากับอาหมวยว่าพี่ชนะพวกไอ้กันแล้วงั้นต่อไปนี้หมวยห้ามมาหาพี่อีกแต่ทางหมวยกลับไม่รู้ไม่ชี้บอกว่าสัญญาอะไรเธอจำไม่ได้และก็วิ่งหนีกลับบ้านไปเลยทางอัคคีจะโกรธก็โกรธไม่ลงครับแถมยังเผลออมยิ้มออกมาด้วยอันน่ะนี่ก็หมายความว่าอัคคีเริ่มจะชอบหมวยเขาจริงๆซะแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาทางเฮียถนอมที่กำลังวางแผนหักหลังกลุ่มเจ็ดประจันบานโดยแกได้จ้างกลุ่มของเสือเอ๋อให้ไปดักฆ่าพวกเขาทิ้งทันทีเมื่อได้ทองคำมาไว้ในกำมือซึ่งก็พอดิบพอดีเสือเอ๋อเองก็เธอเป็นคู่อารีเก่าของจ่าดับอยู่แกจึงรับงานนี้ทันทีแต่ก่อนอื่นเฮียถนอมจะต้องเลือกวิธีฆ่าพวกมันสักก่อนคือเสือเอ๋อเวลาแกจะรับงานฆ่าใครแกจะให้ลูกค้าเลือกวิธีสังหารก่อนครับมีแขวนคอ สองพัน นั่งยาง สามพัน บวกค่ายางด้วยหรือถ้าจะให้ตัดเป็นสิบส่วนก็ สี่พัน บาทแถมยังต้องจ่ายล่วงหน้าก่อนเฮียถนอมที่ชักรำคาญเลยบอกว่ามึงจะยิงหรือระเบิดก็ได้ระเบิดไปเลยจากนั้นภาพก็ตัดมาทางกลุ่มเจ็ดประจันบานที่พากันแยกย้ายทำภารกิจตามแผนซึ่งจ่าดับกับดันก็แวะมาดูแสงดาวที่ขึ้นพูดปราศัยปลุกใจพี่น้องประชาชนให้มาร่วมขับไล่พวกไอ้การออกจากประเทศไทยแต่แสงดาวก็เป็นคนพูดปลุกใจไม่ค่อยเก่งทำให้ไม่มีใครสนใจที่เธอพูดเลยที่เห็นก็คงมีแค่เจ้าดันเท่านั้นแหละครับที่ตั้งใจฟังแสงดาวพูดทุกคำแค่ดูก็รู้แล้วเจ้าดันนั้นเผลอตกหลุมรักแสงดาวเข้าอย่างจังติดปัญหาเดียวก็คือเธอดันเป็นลูกจ่าดับนี่แหละส่วนจ่าดับที่ห่วงลูกสาวแกจึงเข้าไปสั่งให้แสงดาวกลับบ้านแต่แน่นอนว่าเธอไม่กลับอยู่แล้วตัดมาอีกด้านหนึ่งเจ้าตังกวยจุกหมัดก็แยกมาวางระเบิดตรงจุดที่พวกไอ้การใช้เป็นเส้นทางขนส่งทองคำทองคำมโนน่ะซึ่งก็บังเอิญพวกเขาดันมาพบกับอดีตหัวหน้าอย่างผู้กององอาจที่ดูสภาพเหมือนกำลังตกอับเอาซะทั้งสามนี่ถึงกับหัวร้อยเยาะแต่ผู้กองก็บอกว่าอย่าเอะอะห้ามเรียกผมผู้กองเพราะผมกำลังปลอมตัวอยู่ตอนนี้ทางการเขาเริ่มระแคะระคายว่าพวกไอ้กันกำลังนำสารพิษมาฝังไว้ในไทยทางการเลยส่งผู้กองมาตามสืบว่าจริงไหม นี่เล่าหมดเปลือกแล้วนะแต่ก็ไม่มีใครเชื่อสักคนพอผู้กองถามกลับว่าพวกเองล่ะมาทำอะไรแถวนี้ทั้งสามกลับไม่ยอมบอกแล้วก็พากันเดินหนีทิ้งให้ผู้กองอยู่โดดเดี่ยวอย่างน่าสงสารจากนั้นพอตกดึกกลุ่มเจ็ดประจันบานก็บุกปล้นรถขนทองคำมโนตามแผนระหว่างที่พวกไอ้กันกำลังนำสินค้าไปส่งพวกมันก็โดนระเบิดกับดักที่พวกจุกทำไว้ในตอนบ่ายเล่นงานเข้าเต็มๆทำให้กลุ่มเจ็ดประจันบานสามารถขโมยรถขนสินค้าได้อย่างสบายๆซึ่งผู้นำในการขนสินค้าของพวกไอ้กันก็ไม่ใช่ใครครับเขาคือไมกี้นี่เองแถมเขายังซวยหนักโดนเจ้ากล้าต่อยซะปากเบี้ยวพอเสร็จงานพวกเขาทั้งหมดก็รีบมุ่งหน้านำของไปส่งให้เฮียถนอมตามจุดที่นัดกันไว้ส่วนทางเฮียเองก็กำลังรออยู่ที่จุดนัดพบโดยแกสั่งให้กลุ่มเสือเอ๋อไปซุ่มรออยู่ด้านบนแต่เสือเอ๋อไม่ซุ่มครับเพราะแกไม่ใช่เสือซุ่มระดับเสือเอ๋อมันต้องยืนให้เห็นเด่นๆไปเลยเล่นซะเฮียถึงก็ปวดหัวแกเลยสั่งให้เสือเอ๋อลงมาฟังแผนใหม่อีกรอบว่าให้เสือเอ๋อรอดูสัญญาณถ้าเฮียยกมือขึ้นแบบนี้ให้เสือเอ๋อโจมตีพวกมันได้เลยเสือเอ๋อก็บอกว่าได้ได้แค่นี้เหรอโธ่แค่นี้ก็ต้องเรียกกูลงมาตะโกนขึ้นไปก็ได้เอาหงุดหงิดซะงั้นแล้วตอนนั้นเองกลุ่มเจ็ดประจันบานก็ขับรถขนสินค้ามาจอดรอในถ้ำตามแผนแต่พอถึงเวลารับค่าจ้างเฮียถนอมกลับให้แค่เศษเหรียญทำให้อัคคีรู้ตัวว่าโดนหักหลังเข้าแล้วสองฝ่ายจึงเตรียมจะเปิดศึกใส่กันแต่จู่ๆตอนนั้นจ่าแสงก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับแถมยังสั่งให้ทุกคนยกมือขึ้นเพื่อมอบตัวส่วนเสือเอ๋อที่รอสัญญาณพอแกเห็นเฮียถนอมยกมือแกก็เข้าใจว่าเฮียสั่งให้บุกพวกเสือเอ๋อก็ใส่ไม่ยั้งเลยครับถล่มยิงจนพวกเจ็ดประจันบานต้องพากันหนีไปหลบในถ้ำเสือเอ๋อเห็นแบบนั้นก็ปาระเบิดใส่ปากถ้ำจนเละแค่นั้นยังไม่พอแกยังตามลงมายิงซ้ำอีกจะโหดไปไหนเนี่ยแต่ทางเฮียก็ไม่โอเคมึงจะใช้ระเบิดทำไมเสือเอ๋อเลยทวนความจำให้ว่าเดี๋ยวก่อนเฮียจำไม่ได้เหรอตอนเฮียจ้างผมเฮียบอกให้ระเบิดไปเลยแล้วจะโวยวายอะไรอีกเล่าเฮียนี่ปวดหัวหนักกว่าเดิมอีกครับมึงเล่นปิดปากถ้ำแบบนี้แล้วทองกูที่อยู่กับพวกมันข้างในล่ะแกเลยสั่งให้เสือเอ๋อทำยังไงก็ได้ขอแค่นำทองคำข้างในออกมาแล้วฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดเดี๋ยวเฮียจะกลับไปรอที่นิวแลนด์แล้วกันส่วนอีกด้านหนึ่งทางกองทัพของอเมริกาก็ได้รับแจ้งข่าวว่าตอนนี้รถบรรทุกถัง บี หกสิบเก้า ถูกปล้นทางผู้บัญชาการจึงส่งทหารฝีมือฉกาจที่ชื่อว่าหมวดปีเตอร์ไปนำถัง บี หกสิบเก้า คืนมาและก็ฆ่าผู้ที่รู้ความลับทั้งหมดทิ้งให้เรียบร้อยด้วย ตัดกลับมาที่กลุ่มเจ็ดประจันบานที่กำลังติดอยู่ในถ้ำพออยู่ในถ้ำนานพวกเขาก็เริ่มเบื่อเลยตัดสินใจลองเปิดถังที่ขโมยมาดูสิว่ามันมีทองคำอยู่จริงหรือเปล่าแต่พอเปิดออกมันดันมีแค่แก๊สปริศนาอะไรบางอย่างที่กลิ่นเหม็นโคตรๆทำให้ทั้งหมดรีบช่วยกันหาทางออกก่อนจะดมแก๊สตายส่วนทางผู้กององอาจที่บังเอิญผ่านทางมาก็สังเกตไปเห็นจ่าแสงนอนหมดสติอยู่แกจึงรีบพาจ่าแสงมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพอจ่าฟื้นขึ้นมาก็ทำให้ผู้กองรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าตอนนี้กลุ่มเจ็ดประจันบานกำลังติดอยู่ในถ้ำผู้กองเลยพามือระเบิดมาทำลายปากถ้ำทิ้งเพื่อช่วยทุกคนออกมาซึ่งระหว่างนั้นกลุ่มเจ็ดประจันบานที่กำลังสำรวจถ้ำก็ดวงดีมาเจอทางออกอีกทางแต่นี่กลับเป็นแผนที่เสือเอ๋อวางไว้นั่นจึงทำให้จ่าดับของเราพลาดท่าถูกเสือเอ๋อยิงเข้าอย่างจังจนตกแม่น้ำไปทางจุกที่เห็นแบบนั้นก็รีบกระโดดตามไปช่วยจ่าทันทีตอนนี้กลุ่มเจ็ดประจันบานกำลังโดนกลุ่มเสือเอ๋อไล่ถล่มเละแต่ตอนนั้นเองหน่วยทหารของหมวดปีเตอร์ก็บุกมาจัดการพวกเขาซึ่งคนที่ซวยก็คือเสือเอ๋อที่โดนหมวดปีเตอร์เก็บอย่างง่ายดายส่วนพวกเจ็ดประจันบานที่เหลือก็พากันแยกย้ายไปคนละทางโดยอัคคีกับดันก็รีบหนีกันอย่างจ้าละวันทางเจ้ากล้านี่อย่างซวยเนื่องจากเขาต้องรับมือกับทหารเอกการตั้งสองคนแถมไอ้พวกนี้มันยังทนหมัดของกล้าได้อีกแต่ยังโชคดีที่ตอนนั้นคนของผู้กองสามารถเปิดปากถ้ำได้สำเร็จรวมทั้งระเบิดตัวเองไปด้วยกล้าเลยใช้จังหวะนั้นรีบขับรถบรรทุกหนีออกจากถ้ำแต่พวกไอ้กันมันก็ไม่ปล่อยให้เขาหนีง่ายๆพากันกระโดดก่อรถตามไปติดๆบอกเลยว่ากล้าเจองานหนักเข้าแล้วแต่เขาก็สามารถใช้ไหวพริบจัดการพวกมันทิ้งทีละคนจนหนีรอดมาพร้อมรถบรรทุกได้สำเร็จส่วนตังกวยกับหมัดที่เพิ่งออกมาได้ก็บังเอิญมาพบผู้กององอาจตรงปากถ้ำผู้กองจึงถามไถ่ข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนอื่นไปไหนหมดทั้งสองจึงตอบว่าตอนนี้พวกเราหนีพวกไอ้กันจนหลงไปคนละทิศคนละทางแต่พวกเรานัดกันไว้ว่าจะไปเจอกันที่หน้าหมู่บ้านนิวแลนด์เมื่อผู้กองทราบดังนั้นจึงสั่งให้ทุกคนรีบไปที่จุดนัดพบและก็บอกจ่าแสงว่าให้ไปตามกำลังตำรวจมาสมทบแต่จ่าแสงก็ทำไม่ได้เนื่องจากจ่าแกน่ะโดนไล่ออกจากกรมตำรวจตั้งนานแล้วที่ยังใส่ชุดอยู่ก็เพราะว่าแกอยากใส่อ้าวทั้งสามคนพอได้ฟังนี่ถึงกับไปไม่เป็นผู้กองนี่เรียกไอ้แสงเลยครับและยังบอกให้แกไปแจ้งความแทนแล้วก็ถอดซะนะไอ้ชุดตำรวจเนี่ยเดี๋ยวโดนเขาจับจากนั้นภาพก็ตัดมาทางเฮียถนอมที่เพิ่งจับตัวแสงดาวลูกสาวจ่าดับมาเป็นตัวประกันเพื่อเสือเอ๋อทำงานผิดพลาดแล้วตอนนั้นอาหมวยที่เห็นแผนชั่วของพ่อก็รีบติดต่อไปหาอัคคีให้มาช่วยดาวซึ่งพออัคคีกับดันรู้เรื่องก็รีบบุกมาจนสามารถช่วยแสงดาวได้สำเร็จครับและแล้วทั้งหมดก็พากันมารวมตัวที่จุดนัดพบซึ่งก็ถือว่าโชคดีที่กล้าสามารถนำหลักฐานอย่างรถบรรทุกเบหกสิบเก้ามาได้แต่ข่าวร้ายที่สุดก็คือตอนนี้จุกได้นำข่าวมาบอกทุกคนว่า จ่าดับตายแล้ว นั่นทำให้สมาชิกในทีมแต่ละคนถึงกับน้ำตาตก ที่พวกเขาต้องมาเสียหัวหน้าดีๆอย่างจ่าไป โดยเฉพาะแสงดาวที่เสียใจมากกว่าใครๆ แม้ต่อหน้า เธอจะทำเหมือนเกลียดพ่อ แต่ลึกๆแล้ว เธอก็ต้องการพ่ออย่างจ่าดับมากที่สุด ลูกที่ไหนมันจะไม่รักพ่อล่ะครับมิหนำซ้ำทางอาหมวยก็ยังนำข่าวร้ายมาบอกทุกคน ว่าตอนนี้หน่วยทหารของไอ้ปีเตอร์ ได้บุกยึดนิวแลนด์และจับเฮียถนอมกับชาวบ้านเป็นตัวประกันไว้ ถ้ากลุ่มเจ็ดประจันบานไม่นำรถบรรทุกไปคืน พวกมันจะฆ่าทุกคนทิ้ง งานยากแล้วครับแบบนี้ พวกเขาต้องเลือกแล้วว่าจะเก็บหลักฐานสำคัญไว้ หรือจะนำไปคืนเพื่อช่วยชาวบ้าน ทางแสงดาวที่เห็นกลุ่มเจ็ดประจันบานนั่งซึม จึงพูดปลุกใจเตือนสติ ว่าจะเป็นหลักฐานหรืออะไรก็ช่างมันแต่ฉันยอมไม่ได้ ที่จะให้ชาวบ้านทุกคนต้องมาตาย นี่เหรอ นักรบที่จ่าดับจำเปาะ ชื่นชมว่าเก่งที่สุด พวกพี่ต้องปกป้องชาวบ้านไม่ใช่เหรอ ไหนว่าพูดปลุกใจไม่เก่งไง นี่เล่นซะทุกคนถึงกับมีใจลุกขึ้นสู้อีกครั้ง งานนี้ตายเป็นตาย กลุ่มเจ็ดประจันบานพร้อมใจกรีดเลือดสาบาน เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้จ่าดับที่พวกเขารัก เราจะขอเกิดเป็นเพื่อนจ่าดับทุกชาติจ่าต้องไม่ตายฟรี ไปเตะตูดพวกไอ้กัน ประกาศให้พวกมันรู้ว่านักรบไทยอย่างเราเก่งแค่ไหน ไปกระทืบพวกมันเพื่อจ่าดับจากนั้นกลุ่มเจ็ดประจันบานก็พากันบุกไปที่นิวแลนด์ โดยขั้นแรก พวกเขาก็ส่งดันกับหมัดเข้าไปเจรจาก่อน แต่ทั้งสองก็คุยกับหมวดปีเตอร์ไม่รู้เรื่อง ก็มาเล่นพูดแต่ภาษาอังกฤษ พวกเขาจึงเริ่มแผนขั้นตอนต่อไป โดยการให้จุกขับรถบรรทุกเข้าไปส่ง โดยให้แสงดาวกับหมวย ปลอมตัวเป็นผู้หญิงในบาร์เพื่อเข้าไปปล่อยชาวบ้านทั้งหมด พอได้จังหวะ กลุ่มเจ็ดประจันบานก็เปิดฉากรบ ในสูตรเปิดก่อนได้เปรียบ โดยการปล่อยแก๊สเบหกสิบเก้าเพื่อสร้างสถานการณ์ชาวบ้านจะได้พากันหนีออกมาได้ง่ายๆ แต่สุดท้ายกลุ่มเจ็ดประจันบานก็รับมือไม่ไหว เนื่องจากพวกไอ้กันมีมากเกินไป แถมพวกชาวบ้านก็หนีไม่รอด โดนทหารในการใช้รถถังดักทางไว้ ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมด จู่ๆก็มีคนยิงปืนใหญ่ถล่มรถถังของทหารไอ้กันจนเละ ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใคร นอกจากจ่าดับกางเกงแดงของเรานั่นเอง เฮ้ย แกยังไม่ตายครับ เพื่อนๆทุกคนพอเห็นจ่ายังไม่ตาย ก็ดีใจกันใหญ่ คราวนี้กลุ่มเจ็ดประจันบานก็มากันครบสักที ตอนนี้รถถังของไอ้กันก็พังเละทำให้ชาวบ้านสามารถหนีรอดปลอดภัย ส่วนจ่าดับก็ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มทหารไอ้กันจนแตกกระเจิง และรีบมาสมทบกับคนอื่นในทีม แต่ทุกคนก็ยังสงสัยว่าจ่ารอดมาได้ไงเนี่ยจ่าแกเลยเล่าให้ฟัง ว่าตอนที่โดนยิงตกน้ำจ่าก็ดวงดี ได้ลุงแขนเดียวที่ชื่อลุงชุมพรช่วยไว้ พอจ่าอาการดีขึ้น ลุงชุมพรก็ได้มอบปืนใหญ่สุดรัก ให้จ่าดับนำไปสู้กับพวกไอ้กัน ซึ่งมันก็คือปืนใหญ่ที่แกรับสืบทอดมา ตั้งแต่สมัยบ้านละจัน มันผ่านการออกศึกปกป้องบ้านเมืองมานักต่อนักแล้ว และครั้งนี้ก็เช่นกัน โดยลุงชุมพรได้กล่าวเตือนใจจ่าดับว่า พวกมันจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม แต่ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจ เราก็ชนะมันได้จากนั้นกลุ่มเจ็ดประจันบานก็ออกไปลุยงานใหญ่ครั้งสุดท้ายแบบเท่ๆอือหือเป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะพวกเขาเข้าปะทะกับกลุ่มทหารของหมวดปีเตอร์ได้อย่างสูสีโดยจ่าดับจะตัวต่อตัวกับปีเตอร์เพื่อชิงรถบรรทุกกลับคืนมาส่วนคนอื่นๆก็ไล่เก็บพวกไอ้กันไปทีละคนตามสไตล์ของตัวเองแล้วตอนนั้นผู้กององอาจก็เข้ายึดเครื่องบินของพวกไอ้กันเพื่อใช้ขนรถบรรทุกหนีแต่แกก็ดันพลาดถูกพวกไอ้กันถีบตกลงมาจากเครื่องทุกคนพยายามจะช่วยแล้วครับแต่ผู้กองก็หล่นลงมากระแทกพื้นจังๆอยู่ดีแถมยังไม่ตายด้วยหนังเหนียวจริงๆผู้กองเนี่ยส่วนจ่าดับกับหมวดปีเตอร์ที่ยังสู้กันไม่รู้ผลก็ดันติดรถบรรทุกขึ้นไปด้วยทางอัคคีกับดันที่เห็นจ่ากำลังเสียท่าพวกเขาเลยใช้วิธีสุดบ้าระห่ำยิงปืนใหญ่ลงพื้นพุ่งขึ้นฟ้าจนสามารถมาถึงเครื่องบินได้มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยทั้งสองบุกเข้าซัดพวกทหารในการบนเครื่องจนหมดรวมทั้งคนขับด้วยแล้วใครจะขับล่ะทีนี้เครื่องตกแน่ๆดันกับอัคคีจึงใช้ร่มชูชีพกระโดดหนีตายลงมาจากเครื่องส่วนทางจ่าดับก็ปิดฉากด้วยการสังหารหมวดปีเตอร์ทิ้งและรีบกระโดดตามมากอบพวกอัคคีที่มีร่มชูชีพรวมไปถึงยิงสายสลิงที่ติดกับรถบรรทุกจนขาดทำให้รถล่วงลงสู่แม่น้ำอย่างปลอดภัยถือเป็นอันจบภารกิจอย่างงดงามครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจแห่งประวัติศาสตร์ไม่นานอเมริกาก็ประกาศยอมแพ้สงครามทำให้รัฐบาลไทยยอมมอบรถบรรทุกกากสารพิษคืนแก่อเมริกาทั้งหมดส่วนกลุ่มเจ็ดประจันบานก็พากันมาร่วมงานบวชของพระจุกที่ในที่สุดก็ได้บวชให้แม่สมดั่งใจแม่อีทนี่มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกแต่ดูเหมือนแกจะสุขมากไปหน่อยครับดีใจจนช็อกตายไปตรงนั้นเลย
พระจุกครับ แม่มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
จากบวชพระแทนคุณกลายเป็นบวชนาคไฟให้แม่ซะอย่างนั้นโอ้โหพระจุกเอ้ยทางไอหมัดที่ได้ยินเสียงพระจุดร้องคร่ำครวญก็รำคาญเลยบอกให้พระหยุดร้องจ่าดับเลยเตือนให้ไอหมัดสำรวมหน่อยเวลาคุยกับพระไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทางหมัดที่เป็นคนปากดีอยู่แล้วก็แซวจ่าว่าลบหลู่เนี่ยรวมถึงกางเกงแดงจ่าด้วยป่ะทำให้จ่าถึงกับหัวร้อนแย่งซิก้าจากปากของไอหมัดมาปาทิ้งใส่กองไฟโดยที่แกไม่รู้เลยว่ามันจะระเบิดตัวใครตัวมันสิครับแบบนี้แรงระเบิดรุนแรงถึงขนาดส่งแม่อีทขึ้นสวรรค์ไปเลยพระจุกแม่มึงขึ้นสวรรค์ไปแล้วโอ้ยพระจุกเห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหวแล้วครับทำแม่กูขนาดนี้พวกมึงตายแล้วในที่สุดหนังของเราก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเจ็ดประจันบานส องห้าสี่ห้า แล้วหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนน ส่วนทางเว็บมะเขือเน่า ฝ่ายนักวิจารณ์และฝ่ายคนดูทั่วไป ไม่มีการลงคะแนนใดๆไว้เลย เกร็ดความรู้เล็กน้อย ข้อที่หนึ่ง หนังเรื่องนี้ออกฉายในวันที่ สิบสอง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และกำกับโดยคุณเฉลิมวงศ์พิมพ์ ข้อที่สอง เจ็ดประจันบานไม่ได้เปิดเผยด้านทุนสร้าง แต่สามารถทำรายได้ไปทั้งหมด ห้าสิบแปด ล้านบาททั่วประเทศถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะตามมาในอนาคต หากมีข้อติชมก็เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ